สวัสดีค่ะ ครูเก๋จากยืดเส้นเป็นนวดนะคะ วันนี้ครูมีเทคนิคที่จะช่วยให้เรานะคะ ยืดตัวลูกค้าแล้วก็บิดตัวด้วย จริงๆแล้วเป็นเทคนิคของนวดไทยที่ทุกๆที่ทำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าครูจะมาเสริมเพิ่มเติมให้เพื่อให้เราเนี่ยสามารถทำได้อย่างถูกวิธี แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ เริ่มต้นเนี่ยครูอยากให้เรานะคะ ยืดทางด้านข้างของลูกค้าก่อนนะคะ ด้วยการที่เราเอาเข่าเนี่ยค่ะไปรับไว้นะคะ เพื่อ support แล้วเหยียดแขนลูกค้ามา จากนั้นนะคะให้ลูกค้าเอนไปทางด้านข้าง ตัวเราเนี่ยนะคะประคองให้รู้สึกยืด จากนั้นทิ้งนะคะ จังหวะให้ลูกค้าหายใจประมาณ 5-10 วินาที ผ่อนคลาย ต่อเนื่องท่าที่2เลยนะคะ จับแขนฝั่งนี้มานะ เรานะคะประคองที่บริเวณสะบัก แล้วก็ยืดลูกค้ามาเลย ผ่อนนะคะ จากนั้นเรานะคะก็จะทำซ้ำอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะจบด้วยท่าสุดท้ายที่เป็นท่า signature ของการนวดไทยนะคะ ให้ลูกค้าประสานนิ้วมือไว้นะคะ ที่บริเวณท้ายทอยผลักลูกค้าไปทางด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ จับล็อกประคอง วางเข่าไว้นะคะ ค่อยๆนะคะ ให้ลูกค้าผ่อนคลายก่อน แล้วบิดลูกค้าไปทางด้านข้าง ระดับที่1ผ่อน ระดับที่2บิดไปให้มากกว่าเดิมนะคะ แล้วค้างไว้ 1 2 3 ค่อยๆกลับมา และระดับที่3นะคะ ไปให้เท่าที่ลูกค้าจะสามารถไปได้นะคะ 1 2 3จากนั้นนะคะ ย้ายมาอีกข้างหนึ่งนะคะ ล็อกไว้เหมือนเดิมนะคะ บิดไป3ระดับ 1 ผ่อน 2 ผ่อน และ step สุดท้ายนะคะ 1 2 3 ผ่อน จากจุดนี้นะคะ นักเรียนสามารถให้ลูกค้าเนี่ยก้มตัวลงไปข้างหน้า แล้วเราจะนวดคลายหลังนะคะ ต่อเนื่องได้เลยนะคะ สามารถให้เขาเนี่ยก้มตัวลงไปแล้วเราก็นวดกดคลายหลัง หรือว่าจะคลายขาก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงตัวลูกค้ากลับมานะคะ บีบคลายเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สามารถสับ ทุบตบแล้วก็จบท่านวดได้เลยนะคะ ประมาณนี้ อันนี้นะคะก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ครูนำมาให้เราเนี่ยลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ เวลานวดจะได้เบาแรงแล้วก็ไม่เกิดอันตรายนะคะ ส่วนลูกค้าเนี่ยก็จะรู้สึกสบายด้วยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบเทคนิคดีๆนะคะ การนวดไทยสไตล์ยืดเส้นแบบนี้นะคะ สามารถกดติดตามครูเก๋ได้นะคะ ตามช่องทางต่างๆด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ว่าครูจะมีเทคนิคดีๆอะไรมาแชร์ให้กับเราอีกนะคะ กับยืดเส้นเป็นนวดโดยครูเก๋นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ